สวัสดีครับ พอดีวันนี้มีกีฬาสีก็เลยได้ใส่รองเท้ากีฬามา แล้วเมื่อเช้านี่ เชือกผูกรองเท้ามันทำท่าจะหลุดนะครับ ก็เลยผูกใหม่ เลยทำให้นึกถึง เทคนิคการผูกเชือกรองเท้านะครับ สูตรของพี่ตูน ซึ่งพี่ตูนก็บอกว่าได้สูตรมาจาก ท่านอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลย นึกอยากเอามาทำคลิป เผื่อใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของพี่ตูนนะครับ หรือยังไม่รู้วิธีการผูก ก็ดูมาได้เลยนะครับ ว่า คนไม่ต่ำกว่า 90% นะครับ เวลาผูกเชือกรองเท้าก็จะ มัด ทบที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็หูกระต่าย ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้าย ก็ว่ากันไปนะครับ แล้ว ลอดรูแล้วก็ดึง แบบนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเช้าผมก็ผูกแบบนี้ นะครับ แล้วมันจะหลุดนะครับ สูตรที่พี่ตูนแนะนำนะครับ ก็คือ ทำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มขั้นตอน ก่อนจะดึงนิดเดียว นะครับ รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปรอบที่สองตอนที่เราจะทำหูกระต่าย ให้เราลอด รอบที่หนึ่งก่อน อย่าเพิ่งดึงนะครับ ปกติเราจะดึงเลย นะครับ เดี๋ยวจัดหูนี่ดีกันนะครับ ให้เราลอดเข้าไปในรูอีกรอบหนึ่ง นะครับ ลอดรูเป็นรอบที่สอง แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ดึงเหมือนเดิม เพียงแค่นี้นะครับ เพิ่มขั้นตอนสุดท้ายเข้ามา แทนที่เราจะลอดรูครั้งเดียวนะครับ ให้ลอดสองครั้งแล้วค่อยดึง ทำแบบนี้ โอกาสที่เวลาเราออกกำลังกายหรือเราวิ่งนะครับ มันก็จะหลุดยากขึ้น หลายเท่าตัวเลยทีเดียว ก็ต้องขอขอบคุณเทคนิคของพี่ตูนด้วยนะครับ ที่ แชร์มาก็ทำให้เราได้มีความรู้เพิ่มเติม ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ